คุณหลวงเจ้าค่ะ
ไม่ได้เห็นแม่ออนใส่ชุดนี้เสียตั้งนาน ตั้งแต่วันแรกที่พบกัน
จำได้ด้วยเหรอเจ้าค่ะ
เหตุใดอย่าจำไม่ได้เล่า วันที่แม่ออนปรากฏตัววันแรก ฉันจำได้แม่นนัก
หมดวันนี้ไป คุณหลวงก็ สบายใจได้แล้วนะเจ้าค่ะ ไม่ต้องมีปัญหาอะไรอีกแล้วเจ้าค่ะ
ฉันก็ไม่ได้รู้สึกว่าแม่ออนเป็นปัญหาอะไรนี่ แม่ออนก็คงจะดีใจ ที่จะได้กลับไปเสียที ฉันขอโทษ ที่ทำให้แม่ออนต้องลำบาก จากเรือนมาเสียตั้งนาน
ฉัน ดีใจต่างหากแล้วเจ้าค่ะ ที่ได้มาเจอคุณหลวง พ่อยง แล้วก็ ทุกๆคนเลยเจ้าค่ะ
ฉันก็เช่นเดียวกัน
นี่เจ้าค่ะ ฉันวาดเอาไว้ให้ คุณหลวงบอกว่าอยากเห็นพระนครในอนาคตว่าหน้าตาจะเป็นยังไง ฉันวาดไม่ค่อยสวยนะเจ้าค่ะ ฉันวาดแค่เท่าที่จำได้
นี่เรือนจำปานี่
ใช่เจ้าค่ะ ฉันวาดเอาไว้ เผื่อว่าจะเอากลับไปด้วย เวลาคิดถึงจะได้ เอาไว้ดูเจ้าค่ะ ส่วนผ้าแพรผืนนี้ เอาไว้ดูเวลานึกถึงคุณหลวงเจ้าค่ะ
ดังมนตราพาเราพบกันดลให้ฉันได้มาพบเธอ หนึ่งหัวใจที่เป็นของเธอใจ ที่ฉันเฝ้ารอ
แม่ออน ฉันมีอะไรจะขอแม่ออนได้หรือไม่
แม้ไกล
อะไรเหรอเจ้าคะ
แสนไกลหรือมีพันน้ำขวางกัน
แม่ออนช่วยวาดรูปให้ฉัน สักรูปจะได้หรือไม่
สักวันฉันต้องได้พบและรักเธอ
รูปอะไรเจ้าคะ
เธอได้ยินฉันไหม หัวใจพร่ำเพ้อเพรียคาดลบันดาลพารักนี้ไปบอกเธอ
BugabooInter